วันนี้หญิงจะทำแกงข่าไก่ใส่เห็ดค่ะ ทุกคนไปได้เครื่องแกงโลโบมานะคะอันนี้ก็เป็นเครื่องแกงสำเร็จรูปนะคะทำง่ายมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็เข้าครัวค่ะทำอาหารแล้วก็ไปได้เห็ดมาจากร้านเอเชียช็อปส่วนไก่นะคะ ก็ไปได้มาที่โคนะคะ ก็ซื้อมาแบบกำลังลดราคาอยู่พอดีเลยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ หญิงก็จะต้มน้ำนะคะ กับเครื่องแกงโลโบที่ซื้อมาก่อนนะคะ วิธีทำก็ง่ายมากเลยค่ะ เขาจะมีวิธีการเขียนให้นะคะ ที่ข้างซองว่าจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ ก็ใส่เครื่องแกงลงไปนะคะ คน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 นะคะ กับน้ำเปล่านะคะ น้ำต้มเดือดนะคะ เพื่อให้เครื่องแกงละลายนะคะ แล้วก็เข้ากันนะคะ กับน้ำที่เราเตรียมไว้นะคะ จากนั้นนะคะ พอได้ที่แล้วเราก็ใส่ coconut milk ลงไปค่ะ coconut milk หญิงก็เลือกใช้ยี่ห้อสมุยนะคะ อันนี้ก็เป็นของคนไทยนะคะ import มาจากไทยแลนด์ค่ะ แล้วก็คนเคี่ยวนะคะ จนน้ำกะทิของเรานะคะ เดือดนะคะ ร้อนได้ที่นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่เนื้อไก่ตามลงไปค่ะ เนื้อไก่ที่บ้านนี้นะคะ ก็ไม่แพงค่ะ 10 ดอลนะคะ ก็ซื้อมาตอนช่วงลดราคาพอดีค่ะ ทุกคน เนื้อไก่ก็ใช้ไม่หมดนะคะ ก็แบ่งครึ่งนึงนะคะ อีกครึ่งนึงเอาไว้ทำอย่างอื่นกินด้วยนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็รอให้ไก่เดือดเต็มที่นะคะ พอไก่สุกนะคะ เราก็จะใส่เห็ดลงไปนะคะ อันนี้ก็เห็ดที่ซื้อมานะคะ น่าจะเป็นเห็ดนางฟ้านะคะ เห็ดนางฟ้าออสเตรเลียค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ก็น่ากินมากเลยนะคะ เห็ดกำลังอ่อนนะคะ กรุบกรุบกรอบกรอบนะคะ ก็รอให้เห็ดสุกค่ะ ทุกคนต้มไปสักพักหนึ่งก็ใส่ผักลงไปค่ะ ก็จะใส่เป็นหัวหอมใหญ่แล้วก็โรยด้วยใบมะกรูดนะคะ ที่ปลูกไว้หลังบ้านนะคะ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็รอสักครู่นะคะ ให้ผักของเราสุกนะคะ เต็มที่แล้วเราก็ปิดแก๊สนะคะ เพื่อเตรียมเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ หลังจากที่หญิงเรียกสามีมากินข้าวเย็นด้วยกันนะคะ สามีถามขึ้นมาว่าเธอใส่อะไรลงไปหรือเปล่านะคะ ตอนแรกหญิงก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงถามคำถามนี้นะคะ ตอนนี้เข้าใจแล้วค่ะ หลังจากที่ดูข่าวฆาตกรรมสามีในออสเตรเลีย